ดังนั้นการศึกษาเล่าเรียนทางทฤษฎีนั้นดีแล้วแต่เรายังไม่มีความสว่างเหมือนกับอยู่ในถ้ำนั่นเอง กิเลสคือ มันอยู่ที่หลงตนลืมตัวหลงกายลืมใจเท่านั้นเองกิเลสมันไม่ได้มีที่ตัวเรา มันจรเข้ามาเหมือนกับผู้ร้ายที่มาลักของในบ้านเรานั่นเอง เมื่อเราไม่มีกุญแจและไม่มีคนรักษาบ้าน ผู้ร้ายมันจะมาเปิดเอาของในบ้านมันมีกุญแจเข้ามา มันก็เอาของเราหนีไปทั้งหมดและผู้ร้ายไม่ได้อยู่ที่บ้านท่านจริงๆและไม่เป็นเจ้าของบ้านจริงๆเนี่ย อันนี้ความเปรียบเทียบให้ฟัง แต่ผู้ร้ายมันเอาของแล้วมันหนีไปความโกรธ กิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดมันจรมาเข้ามาในขณะที่เราไม่เห็นกายเห็นใจ เราไปหลงตนลืมตัวเราไปติดรูปสวยรูปงามติดคนรวย ติดคนมีเงินติดเสื้อติดผ้าถ้าหากมีเพชรมีพลอยมีอะไรก็ไปดูไปชมอย่างนั้นหรือบางคนมีรถยนต์ก็ไปเซ็ตไปถูรถยนต์หลงตนลืมตัวไม่ได้เซ็ตเนื้อเซ็ตตัวเซ็ตกายเซ็ตใจของเราจริงๆ ถ้าหากเราศึกษาธรรมะแบบที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆแล้วนั้น ความจริงกิเลสมันไม่มีอย่างที่เพื่อนภิกษุสมณเณร และญาติโยมนั่งอยู่ในขณะนี้จิตใจไม่มีโกรธหรือมีโกรธเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีมันโกรธขึ้นเป็นบ้างไหม เป็นเนี่ย เป็นบางครั้งเนี่ยอันนั้นไม่ใช่เป็นของจริง พระพุทธเจ้าท่านว่ามันไม่ใช่เป็นของจริงมันจรมาเนื่องจากเราไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจจิตเดิมแท้ของเราหรือชีวิตเดิมแท้ของเรา หนูเคยตักบาตรไหม เคยให้ทานหลายอย่างนะ แล้วโกรธก็ยังเป็นอยู่นะ เนี่ยแสดงว่าเราให้ทานสิ่งเหล่านั้นเป็นวัตถุดิบภายนอก เอามาถลุงเสียเอาไปเข้าโรงงานซะ ให้โรงงานเขาถลุงดีๆแล้วก็ คัดเลือกเอาแต่ของสิ่งที่มันมีประโยชน์มีค่ามาก ไปที่ไหนมาที่ไหนจะไม่หนักอกหนักใจ เมื่ออายุ46ปีนี่ ไปทำวิธีการเคลื่อนไหว พลิกมือขึ้นก้มมือลง ยกมือไปเอามือมา เดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงขวาก้มเงยพริบตานี่ว่ามือตาขึ้นหลับตาลง เลือดซ้ายแลขวากลืนน้ำลาย เข้าไปในลำคอเนี่ย เกิดมีความรู้สึก ในอิริยาบถเหล่านั้น ก็เลยมันไปตรงเอากับคำพูดคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ว่า ให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอน ให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถใหญ่ๆเหล่านี้ และท่านยังสอนแนะนำให้เรา มีสติเข้าไปกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีใดท่านก็ให้มีสติกำหนดรู้ ท่านสอน มันก็เลยเข้าใจโอ้สิ่งที่เราทำ ในขณะนี้มันตรงเป้าหมายเพราะการศึกษาธรรมะกับธรรมชาติมันจริงๆธรรมชาติคนเนี่ยมันต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาจะหยุดนิ่งไม่ได้ ถ้าหยุดนิ่งเมื่อใด อันตรายเกิดขึ้นเมื่อนั้นหรือขณะนั้น คำว่าอันตรายก็หมายถึงอะไรหมายถึงว่าหมดลมหายใจ ไม่มีการเคลื่อนไหว หยุดนิ่งเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืนนี้เอง ดังนั้นคนเราจะศึกษา ปฏิบัติโดยวิธีใดก็ตาม ต้องศึกษาในขณะที่เรายังมีลมหายใจ มีความคิดนึกคิดอะไรให้เห็นให้รู้ให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่สำคัญ ดังนั้นอยากจะแนะนำเพื่อนภิกษุ และญาติโยมทุกท่าน ทดลองวิธี ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้นั้นนะให้มีสติกำหนดรู้ ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนและ ให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีใดก็ตาม อันนั้นเรา ไม่มีปัญญาก็เลยกำหนดไม่ได้ จำเป็นต้องหาวิธีเรียกว่าวิธีการคือจังหวะ ที่เรากำลังฝึกหัดอบรมกันอยู่ในขณะนี้หรือปัจจุบันนี้ ให้เอามือวางไว้ที่บนขา นั่งพับเพียบก็ได้ขัดสมาธิก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ถ้าหากคนเฒ่าคนแก่นั่งตรงไม่ได้ก็อิงบ้านหลวงพ่อเรียกว่าอิงหรือพิงฝาพิงเสาเอาหมอนหรือเอาอะไรมาพิงแล้วก็นั่ง เอามือวางไว้บนขาคว่ำไว้ พลิกมือขวาขึ้นซาซาแต่คนใดมีกำลังแรงทางมือซ้ายก็ต้องพลิกมือซ้ายขึ้นตะแคงไว้ทำซาซา อย่าไปทำเร็ว แล้วก็มันตั้งขึ้นก็ให้รู้สึกมันหยุดก็ให้รู้สึก ความรู้สึกนั้นเรียกว่า มีสติรู้ พูดภาษาธรรมะเรียกว่ามีสติเข้าไปกำหนดรู้ พูดภาษาเพื่อนบ้านเราล่ะให้รู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจ ยกมือขึ้น กำลังมันไหวตัวขึ้นมาเนี่ยให้รู้ เมื่อมันหยุด มันนิ่งอยู่ก็ให้รู้ แต่ไม่ใช่นิ่งไม่มีลมหายใจไม่ใช่ว่านิ่งอย่างนั้นคือมือมันหยุดนิ่ง แต่เรื่องพริบตา หายใจ เลือดซ้ายแหลหัวตาแล้วกลืนน้ำลายอย่าไปกำหนดอันนั้นให้กำหนดการเคลื่อนไหวที่รูปหยาบหยาบนี่ก่อน บัดนี้เอามือเข้ามาที่สะดือ มาแนบแน่นอยู่ที่ตรงนั้น แต่แน่นไม่ใช่กดนะเพียงเอามา แนบไว้เบาๆรู้สึก รู้เนื้อรู้ตัวรู้การเคลื่อนการไหวอันนี้แหละ แล้วก็พลิกมือซ้ายขึ้นตามลำดับ ที่เราเคยแนะนำกันมาเมื่อนั่งนานมันเจ็บแข้งเจ็บขา ปวดหลังปวดแอวบ้านหลวงพ่อเรียกปวดแอวทางกรุงเทพเนี่ยอาจจะว่าปวดเอวอาจจะว่าอย่างนั้นแล้วก็พยายามเคลื่อนไหวนั่งเข่า โย่ตัวขึ้นอย่างที่เคยทำและสาธิตให้ดูมามากแล้วพอสมควร ดังนั้นเมื่อทำอันนี้เนี่ยสัญญา มันจะเกิดขึ้นมาเองไม่ใช่สัญญาเป็นเรียนจำมาจากตำรับตำรา อันนั้นมันเป็นสัญญาที่เรียกว่าวัตถุดิบ เอามาเข้าโรงงานให้โรงงานบดถลุงเข้าไป จะเอามาใช้เรียกว่าล่อหลอม เป็นองค์พระขึ้นมาก็ได้ บัดนี้สัญญาตัวนี้กับสัญญาตัวนั้นแต่คำพูดว่าสัญญาเหมือนกัน แต่การกระทำนั้น จับมาให้คนดูไม่เห็น สัญญาอันนั้นมันจะคอยสะสม ทีละนิดทีละนิด เมื่อสะสมมากๆเข้าเรียกว่าญาณปัญญา มันจะเข้าไปรู้เองมัน ญาณแปลว่าเข้าไปรู้ไม่ใช่เหาะ แต่ก่อนเข้าใจว่าญาณต้องเหาะ เข้าใจอย่างนั้น เมื่อมันเข้าไปรู้พอ เรียกว่ามันเต็มสัดส่วนของมันแล้ว มันก็เลยเหมือนกับน้ำที่เราเทลงในแก้วแก้วน้ำที่เราเอามาสรรกัน บัดนี้น้ำมันเต็มมันก็ล้นออก บ้านหลวงพ่อเดียวมันล้นแก้ว มันจะ ลงใส่บนดินดินเขาซุ่มเย็นไปหรือไปถูกกับรากไม้ต้นไม้ก็จะสดชื่นขึ้นมาเพราะว่ามันเย็น เรียกว่าปัญญารอบรู้ ก็เลยเกิดรู้เกิดเห็นเกิดเข้าใจของจริง คำว่าของจริงนี่หมายถึงอริยสัจ สัจจะแปลว่าของจริงไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันคงที่ถาวร แม้จะรู้มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น ไม่รู้ก็เป็นอยู่อย่างนั้นการกระทำอย่างนี้จะรู้ของจริง เพราะของจริงนั้นมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าคือการ เคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็รู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจธรรม ดังนั้นในขณะนี้พวกเราทำเรียกว่าเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาให้รู้ธรรมเห็นธรรมการรู้ธรรมเห็นธรรมก็รู้ตัวเราเห็นตัวเราเข้าใจตัวเราสัมผัสแนบแน่นอยู่ในตัวเราเรียกว่าเห็นธรรม คำว่านิมิตแปลว่าเครื่องหมาย ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น เครื่องหมายคืออะไรการเคลื่อนไหวให้รู้สึกนั่นแหละแปลว่าเป้าหมาย ให้เรามีสติรู้เท่าทันเหตุการณ์เคลื่อนไหวเรียกว่าเป้าหมายเรียกว่าเป็นนิมิตนิมิตจึงแปลเครื่องหมายเครื่องหมายคือสัญญานั่นเองสัญญาตัวนี้แหละจะมากขึ้นมากขึ้นแต่คำพูดว่าสัญญาเหมือนกัน เมื่อสัญญารู้มากขึ้นมากขึ้น ญาณปัญญาเข้าไปรู้ คำว่าญาณปัญญาเข้าไปรู้เราก็ไม่มองเห็นอย่างที่เปรียบเทียบให้ฟังว่าน้ำเราหยดลงในกวดแก้วกวดแก้วก็ดีมันรองรับเอาน้ำนั้นไว้ได้เก็บน้ำได้ทุกหยดทุกปรับ น้ำก็เต็ม สมบูรณ์เมื่อหยดลงมาหยดลงมาเหมือนกับฝนถึงจะเป็นเม็ดน้อยๆก็ตามถ้าหากที่รองรับดีแล้วจะสามารถเต็มได้แล้วก็ล้นออกไปสู่พื้นดิน และพื้นดินก็จะซุ่มเย็นขึ้นไปรากไม้ที่มาดูดเอาความซุ่มเย็นก็สดชื่นขึ้นมาทันที คนเราก็เช่นเดียวกันเมื่อรู้ตัวเองการเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็รู้ เมื่อรู้แล้วจิตใจก็สดชื่นขึ้นมาเรียกว่าญาณเข้าไปรู้ เมื่อญาณเข้าไปรู้ก็เรียกปัญญารอบรู้ แต่มันจะเกิดขึ้นพร้อมกันนั่นแหละแต่เรามาพูดเป็นแต่ละคำละคำรู้ก็คือรู้ตัวเองภาษาธรรมะเรียกว่ารูปภาษาพื้นบ้านเรียกว่ากายกับใจ รูปนาม บัดนี้รูปนามนั่งอยู่เฉยๆเป็นเพียงรูปเพียงนาม รู้อย่างนั้นเมื่อการเคลื่อนไหวพลิกมือขึ้นขั้วมือลงยกมือไปเอามือมา จากขุดดินฟันไม้ขีดเขียนหนังสือเรียกว่ารูปธรรม นามก็ทำไปรูปมันทำใจก็ทำไปเรียกว่ารูปธรรมนามธรรม รูปโลกนามโลกบัดนี้รู้มาอย่างนี้ โลกก็หมายถึง ความสับสนวุ่นวายเดือดร้อนและความเจ็บปวด ในเนื้อหนังโลกเนี่ยมันมีอย่างนี้ คำว่าความสับสนวุ่นวายเดือดร้อนคือภายในจิตใจ โรคเจ็บหัวปวดท้องเป็นบาดเป็นแผลเรียกว่าโรคผิวหนังว่าอย่างนั้น บัดนี้โรคผิวหนังจำเป็นต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอตรวจเช็คร่างกายให้ดีแล้วหมอจะให้ยา ถ้าหมอที่ดีนะ ตรวจเช็คร่างกายให้ยาก็ถูกทันทีเลยโรคก็หายไปได้ ถ้าหากหมอยังไม่ ชำนาญในการรักษาโรคก็ต้องทดลองยาต้องหลายขนาด หายาประเภทนั้น มาให้กิน หลายเรื่องจึงจะหายอันนี้โรคทางผิวหนังโรคทางร่างกาย แต่โรคทางจิตใจเรียกว่าความสับสนวุ่นวายเดือดร้อน หมอในโรงพยาบาลรักษาไม่หาย จำเป็นต้องศึกษาธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้นั้น ให้รู้จิตใจนึกจิตใจคิด ท่านว่าโลกทางจิตโลกทางวิญญาณดีใจเสียใจโกรธเกลียด อันนั้นเรียกว่าเป็นโลกทางจิตวิญญาณไม่ใช่โลกทางกาย เมื่อศึกษาให้รู้ให้เห็นให้เข้าสัมผัสแนบแน่อยู่กับสิ่งเหล่านั้นเรียกว่า มีสติ มีสมาธิมีปัญญา พูดภาษาอย่างที่เราพูดกันอยู่นี่เดียวละความรู้สึกตัว รู้สึกใจตื่นตัวตื่นใจ เอาชนะตัวเอาชนะใจเพราะเป็นคนไม่หลงตนไม่ลืมตัวไม่หลงกายไม่ลืมใจ เห็นอันนี้เข้าใจอันนี้สัมผัสแนบแน่เนี่ยสัญญาจำได้ไม่หลงไม่ลืมไม่ต้องไปศึกษาที่นอกตัวเราไปเห็นธรรมะต้องเข้าใจอย่างนี้ ความทุกข์ก็ลดลดลดน้อยลงน้อยลงถึงกับจะไม่มีทุกข์ก็ได้เป็นอย่างนั้น เมื่อรู้จักอันนี้ก็เลยรู้จักทุกขังอนิจจังอนัตตาคำว่าทุกขังก็หมายถึงว่าคนเราจะนั่งนิ่งๆไม่ได้ ความทุกข์มันติดอยู่กับรูป อันนี้เรียกว่าสัญญารู้เอง ญาณวิปัสสนาเข้าไปรู้เองปัญญาจะรอบรู้เองไม่ต้องถามใครที่ไหนก็ได้ที่เราฟังกันมานั้นทรงจำ แต่มันไม่สะอาดมันยังมืดตื้ออยู่ภายในจิตใจ จิตใจไม่มีความสว่างไม่มีความสดชื่นภายในจิตใจ เมื่อเรารู้เห็นเข้าใจอย่างนี้จิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบจิตใจสดชื่นท่านว่าอย่างนี้เบิกบาน ด้วยธรรมจริงว่ารู้ธรรมเห็นธรรมก็จิตใจก็เบิกบานด้วยธรรม ล่าเริงด้วยธรรมอยู่ด้วยธรรมกินด้วยธรรมนั่งด้วยธรรมนอนด้วยธรรมเรียกว่ารู้ทุกขังรู้อนิจจังรู้อนัตตาท่านว่าไตรลักษณะทั้งสามอย่างนี้ทุกคนต้องมีท่านว่าอย่างนั้นก็เลยรู้ตามความเป็นจริง รู้เรื่องที่จิตใจ มันเป็นความทุกข์แก้ปัญหาอันนี้ได้ อันนี้ได้จึงว่ารู้ศาสนาศาสนาจึงแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ พุทธศาสนาเนี่ยพุทธะแปลผู้แจ้งรู้จริง พุทธศาสนาจึงว่าพุทธะจึงแปลผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเมื่อรู้แจ้งรู้จริงก็รู้ธรรมะเห็นธรรมะเข้าใจธรรมะอยู่กับธรรมะนั่งกับธรรมะนอนกับธรรมะไปไหนมาไหนเอาธรรมะไปด้วยท่านจึงว่าไม่ค่อยอิจฉาริษยาเบียดเบียนใคร ถ้าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนคนอื่นนั้นไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัยไม่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ควรศึกษาและไม่ควรปฏิบัติท่านว่าอย่างนั้น ในทางตรงกันข้ามธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนคนอื่นนั่นแหละเป็นธรรมนั่นแหละเป็นวินัยนั่นแหละเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าควรศึกษาและควรปฏิบัติว่าอย่างนั้น ที่อาตมารู้ก็ต้องรู้ไปอย่างนั้นแล้วเพื่อนเพื่อนที่มีชีวิตอยู่ด้วยกันก็ต้องรู้ไปคล้ายๆกัน เรียกว่า ศึกษาธรรมะแท้นั้น ต้องรู้อย่างเดียวกันบาปก็คือความไม่รู้สิ่งเหล่านี้เอง บาปเพราะมันมืดใจ เหมือนกับคนอยู่ในถ้ำนั่นเองบุญบัดเนี่ยบุญคือความเบาใจ คือความสว่างนั่นเองจึงว่าธรรมะนั่นจึงคือคนทุกคนถ้าไปโกรธเกลียดธรรมะแล้วไปโกรธคนก็ไปโกรธธรรมะไปเกลียดคนก็ไปเกลียดธรรมะไปโกรธคนก็ไปโกรธพุทธศาสนาไปเกลียดคนก็ไปเกลียดพุทธศาสนาและเราจะมีศาสนาธรรมไหม